<laughs> ตัวเล็กเอ้ย เอามือหนูนะจะนวดเท้าให้แม่เหรอ นวดเท้าให้แม่เหรอ ดูลูกเธอนอนกินนมเฉย <laughs> นั่นน่ะไปแต่สั่งอยู่นะเอ้ย ไอ้ขาวน้อยเอ้ย <laughs> แม่กับลูก แม่กับลูกเจ้าตัวเล็ก กับเจ้าขาวน้อย เจ้าตัวเล็กกับเจ้าขาวน้อย ฮักแฮงแพงกันหลายแม่กับลูกพุ่นเป็นตาสั่งอีกหน่อยก็วิ่งนั่นนะไอ้ขาว อีกหน่อยเขาก็วิ่งละทำความสะอาดให้ลูกเขา ตัวเล็กแค่นี้นะคะ เวลาเขา ตายออกมาแม่เขาก็จะทำความสะอาดอย่างนั้นนะคะอีกหน่อยคือแบบ กินอาหารที่ไม่ใช่นมนะเขาจะไม่ทำความสะอาดแบบนี้แล้วนะ ถ้าเราอาหารที่ไม่ใช่นมของเขานะ ถ้านมเขานะ่ะ เวลาลูกเขาถ่ายออกมามันจะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขาก็จะสามารถ ทำความสะอาดให้ลูกเขาได้อย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าวันไหนที่เราเอา ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารอะไรก็ได้ก็ช่างที่แบบว่าไม่ใช่นมของเขานะ เห็นตอนนี้เขากินนมของแม่เขาอยู่ วาสนาจะพอดีเขามีตัวเดียวก็จะให้เขากินจนเป็นเดือนนั่นแหละเจ้าข้าวให้เขา ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนนะ แค่10 วันเอง แต่ลืมตาแล้วนะคะ น้องแมวขาวลูกเจ้าตัวเล็กนี่ลืมตาแล้วนะคะ ก็ตอนนั้นก็วาสนาก็ถ่ายตอนเขา คลอดเนาะวิ่งเขาตอนนี้ก็ เริ่มโตแล้วค่ะก็ขอบคุณนะคะ ท่าน FC ที่เป็นกำลังใจให้เจ้าตัวเล็กกับเจ้าขาว ลูกของเขาก็ไอ้เจ้าเงียวๆนั่นแหละค่ะไปเล่นข้างนอกแล้วนะโตแล้วไอ้นั่นเป็นนมแล้ว ไปเล่นข้างนอกแล้วอันนี้ก็เหลือแต่แม่กับลูกเขาเนี่ย อันนี้ท้องสอง ที่ถึงว่าคอกนะถ้าเป็นแมวก็เรียกว่าคอกเนาะ ลูกเขาก็ออกทีละ3 ตัวครั้งที่แล้วก็3 ตัวก็ ครั้งที่แล้วนะสามตัวนะคะ รอดตัวหนึ่ง ครั้งนี้ก็สามก็รอดตัวเดียวค่ะพี่น้องจ้ะ โอเค <laughs> ความสะอาดลูกใหญ่เลย ขอบคุณค่ะ